แค่พวกกูไม่ติดมึงต้องเข้าใจน้องกูยังไม่เอาจริงเมื่อกี้กูแค่ warm เดี๋ยวกูจานให้ถ้าพวกมึงอยากลองอย่าแน่ละ feel กูพวกกูไม่เคยยอมนะพวกมึงรู้ดีกูใส่สุดทุกไฟพวกที่ปากดีละตอนนี้มึงอยู่ไหนเดี๋ยวพอกูลงบอลมึงก็รู้ว่ากูลอยกูทำมึงงงได้ตอนของมึงพวกกูฮูลิแกนนะพวกมึงรู้ดีกูใส่สุดทุกไฟพวกที่ปากดีละตอนนี้มึงอยู่ไหนเดี๋ยวพอกูลงบอลมึงก็รู้ว่ากูลอยกูทำมึงงงได้ตอนของมึงโดนกูลากอย่าให้ลุงบอลของขึ้นเดี๋ยวพวกมึงโดนเละก็เพราะว่าบอลกูเอาจริงและกูไม่เคย fake แต่คิดจะฟังกับพวกกูให้พวกมึงคิดก่อนและถ้ามึงเสือกมาโชว์พาวเดี๋ยวมึงคิดจอและต่อไปคือลุงสมัยกูคุมทรัพยากรกูขอไปฟาร์มก่อนตอนนี้ไม่ใช่เวลานอนเดี๋ยวโดนกูอมเออถ้าพวกมึงเจอกันเซิงก่อนกูว่ากูตัวเปิดถ้าเจอกูมึงเตรียมรอแค่พวกกูไม่ติดมึงต้องเข้าใจน้องกูยังไม่เอาจริงเมื่อกี้กูแค่ warm เดี๋ยวกูจานให้ถ้าพวกมึงอยากลอง